กันท่าหงส์อาร์เตต้ายันเตรียมถกซาก้าเรื่องสัญญาฉบับใหม่นะ โชต้าง้างเป็นตุงโรเจอร์จอตกเก้าอี้ ห้าประเด็นเกม Liverpool ขย่ำเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ ครับยกย่องโชต้าพา Liverpool เปิดรังสยบเลสเตอร์ได้ยังไง
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมของทางอาร์เซนอลยืนยันมาว่าสโมสรเตรียมที่จะเปิดฉากการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับทางบูกาโยซาก้าปีกดาวรุ่งคนเก่งในเร็ววันนี้หลังมีข่าวมาว่านักเตะได้รับความสนใจจากทาง Liverpool และกับแมนซิตี้โดยในการนี้ซาก้าเนี่ยก้าวขึ้นมาทำผลงานที่โดดเด่นที่สุดแล้วโดยเฉพาะในศึกทางภารกิจที่เจ้าตัวนั้นกดไปแล้วถึง หก ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบ นัดทว่าปัจจุบันเหลือสัญญาการค้าแค่ในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมแค่ถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นทำให้มีกระแสข่าวมาว่าสองสโมสรคู่แข่งร่วมลีกอย่างทาง Liverpool และก็แมนซิตี้ต่างกำลังจ้องที่กระชากตัวมาร่วมทีมถ้าหากไอ้ปืนใหญ่ไม่ได้ไปโชว์ฝีเท้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าอย่างไรก็ตามล่าสุดอาร์เตต้าคอนเฟิร์มชัดเจนแล้วว่าอาร์เซนอลมีแผนการที่จะต่อยอดสัญญาให้กับทางสตาร์ทีมชาติอังกฤษไว้ปีรายนี้สำหรับเรื่องนี้มันเป็นการเจรจาที่เรานั้นจะต้องคุยกับตัวนักเตะต่อจากนั้นก็คุยกับทางเอเจนต์และครอบครัวของเขามันเป็นการพูดคุยครั้งสำคัญดังนั้นทุกคนต้องมีส่วนร่วม ซึ่งแน่นอนว่าความต้องการของเราก็คือเก็บบูกาโยซาก้าไว้กับทีมให้ได้นานที่สุดเท่าที่ทำเป็นไปได้เพราะเราแฮปปี้เป็นอย่างมากเลยนะกับเขาเขาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรของเราเป็น ดี เอ็น เอ ของเราเขาโตมากับที่นี่ส่วนเรื่องความสำคัญของเขาที่มีต่อทีมเรานั้นมันไม่เป็นที่สงสัยอยู่แล้วดังนั้นจึงแน่นอนว่าเราต้องเก็บนักเตะที่ดีที่สุดของเราเอาไว้ทางนี้ซาก้าลงเล่นกับทางอาร์เซนอลไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ นัดทำไปทั้งหมด สิบแปด ประตูกับอีก ยี่สิบหก แอสซิสต์นับตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานี้เองครับ Liverpool ทำงานได้อย่างลุล่วงเมื่อเปิดแอนฟิลด์กำราบเลสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ในเกมทางภารกิจเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยหงส์แดงไม่พลาดในการคว้า สาม แต้มในรังของตนเอง และก็ทำแต้มไล่หลังแมนซิตี้ทีมจ่าฝูงเหลือเพียง เก้า แต้มโดยลงเล่นน้อยกว่าเรือใบสีฟ้า หนึ่ง นัด และนี่คือ ห้า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมที่เรดแมชชีนพิชิตสุนัขจิ้งจอกได้ตามความคาดหมายในครั้งนี้ เดี๋ยวกันนี้เริ่มจากหนึ่งกันก่อนกันแล้วกันติโก้โชต้า สอง แคชเปอร์ชไมเคิล ศูนย์ โดยเป็นเกมที่ Liverpool บุกใส่อาคันตุกาแทบจะข้างเดียวเลยก็ว่าได้นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเลสเตอร์นั้นออกสตาร์ทได้ดี และก็มีจังหวะสับไกลตั้งแต่ต้นเกมจากทางเจมส์เมดิสัน แต่ถูกอาริซงโชว์หนึบเซฟได้แบบน่าเหลือเชื่อ และนั่นเป็นครั้งเดียวตลอดทั้งเกมที่ทีมเยือนส่งบอลเข้าผิดกรอบ ผิดกับเจ้าบ้านที่ได้กระหน่ำยิงแล้วรวมแล้ว ยี่สิบเอ็ด ครั้ง และเข้ากรอบเพียงแค่ สิบ ครั้ง แต่เผอิญว่าเกมนี้ชไมเคิลถูกผีเข้าอย่างจัง ปัดป้องลูกอันตรายได้หมด หากแต่แพ้ทางให้กับทางโชต้าแค่คนเดียวเท่านั้นเท่ากับว่านายทวารทีมชาติเดนมาร์กไม่ปล่อยให้ขุนพลเครื่องจักรสีแดงคนไหนซัดบอลผ่านมือเข้าไปได้เลย แต่สำหรับทางสตาร์โปรตุเกสนาทีนี้ต้องยกนิ้วให้เลยจริงๆง้างเป็นตุงยันเตจริงๆเลย และถึงตอนนี้อดีตพ่อค้าแข้งทีมวูฟเนี่ยซัดประตูในเกมทางภารกิจในซีซั่นนี้เป็นเม็ดที่ สิบสอง แล้ว และเป็นเม็ดที่ สิบเจ็ด ในทุกรายการ ต่อมาข้อที่สอง หลุยส์ ดิอาซประเดิมสนามในเกมทางภารกิจนะ โดยหลังถูกส่งลงบู๊แบบด่วนๆในเกม เอฟ เอ คัพรอบสี่ นัดพิชิตคาร์ดิฟซิตี้ปีกทีมชาติโคลัมเบีย ซึ่งลงเล่นเป็นตัวสำรองก็เปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการผ่านบอลให้กับทางทาคุมิ มินามิโนะทำสกอร์ได้อย่างแบบน่าเหลือเชื่อ และในเมื่อโมซาลาห์เพิ่งจะกลับมาจากการรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นได้ไม่นานนะฮะ ทางชิคเก้นคอปคนนี้ตัดสินใจใส่ชื่อของ King of Egypt นั่งอยู่ในซุ้มนัดต้อนรับเลสเตอร์ โดยเลือกส่งอดีตดาวเตะทีมเปอร์โตประเดิมสนามในเกมทางภารกิจในครั้งนี้ ซึ่งยิ่งไปกว่านั้นดิอาซยังแสดงให้เห็นมาว่าสามารถปรับตัวเล่นกับเพื่อนร่วมทีมหงแดงได้อย่างไม่ได้มีปัญหา ท่ามกลางการถูกจับตามองอย่างหนักจากชาวโลกในครั้งนี้ เท่านั้นยังไม่พอดาวเตะวัยเบญจเพสมีโอกาสกระทุ้งนะฮะประตูแบบเห็นๆ สองถึงสาม หนกันอีกด้วย แต่ถูกชไมเคิลเซฟได้ จึงหมายความว่าเขาสอบผ่านชนิดได้คะแนนสูงลิบลิ่วและเป็นเรื่องน่าเสียดายที่ไม่หยอกเลยนะ เพราะหากเป็นประตูทันทีในเกมประเดิมสนาม พอขาแข้งละตินก็จะเดินตามรอยดาวดังของสโมสร อย่างทางไมเคิลโอเว่น หลุยส์ ดิอาซ ซาร่า ซาดิโอมาเน่ และก็โชตา จะมาข้อที่สาม สถิติสวนทางกันของทีม ถึงขนาดนี้ Liverpool ไม่แพ้เกมในลีกที่แอนฟิลด์นานถึง สิบห้า นัดแล้ว จากผลงานชนะไป สิบเอ็ด และก็เสมอ สี่ ในครั้งนี้ ขณะเดียวกันมันเป็นสถิติในการกำชัยในเกมเหย้าที่ดีสุดนะฮะของสโมสรเลยนับตั้งแต่ที่พวกเขากำชัยได้ แปด นัดรวด ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมปี สองพันยี่สิบ โดยการชนะนัดเหย้าเป็นเกมที่ หก ติดต่อกันผิดกระทั่งเลสเตอร์ที่กำลังดิ่งลงเหว เนื่องจากไม่ได้เฮเลยตลอดการลงสนาม สี่ นัดหลังในทุกรายการ หลังสร้างเซอร์ไพรส์เปิดบ้านคว่ำ Liverpool ไป หนึ่งต่อศูนย์ ช่วงปลายเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นการเก็บ สาม แต้มครั้งสุดท้ายในลีกของพวกเขาในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สี่ Liverpool ยังมีลุ้น สี่ แชมป์ในครั้งนี้นะ แม้จะยังไล่ตามแมนซิตี้ เก้า แต้ม แต่ในทางทฤษฎี Liverpool เนี่ยซึ่งลงเล่นน้อยกว่าเรือใบสีฟ้า หนึ่ง นัด ยังมีโอกาสในการลุ้นคว้าแชมป์ลีกในครั้งนี้ แต่ที่แน่ๆทีมของเจเก้นคล็อปจะได้ลุ้นชิลโทรฟี่ใบแรกของซีซั่นนี้ ช่วงปลายเดือนนี้ในการแย่งโทรฟี่คาราบาวคัพกับทาง chelsea นอกจากนี้ Liverpool ยังอยู่ในเส้นทางของศึก เอฟ เอ คัพเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นก่อนที่พวกเขาจะลงเล่นในบ้านด้วยการสยบคาร์ดิฟซิตี้ไป สามต่อหนึ่ง ทะยานเข้าสู่รอบ ห้า ได้สำเร็จไปพบกับทางนอริชซิตี้ทีมร่วมลีกในรังของตนเอง อีกทั้งในเกมแชมเปี้ยนลีกหงแดงนั้นจะลงเตะรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดแรกในช่วงเดือนนี้ ช่วงกลางสัปดาห์ด้วยการบุกไปเยือนอินเตอร์มิลานในครั้งนี้ และสุดท้ายข้อที่ ห้า นะผม งานนี้แบรนดอน โรเจอร์เก้าอี้ร้อนฉ่าอีกครั้ง โดยก่อนคุมทีมเลสเตอร์ซิตี้กลับมาเยือนรังเก่าบีรอตคนนี้ถูกร้านรับพนันยกให้เป็นเต็งจ๋ากุนซือคนต่อไปของทางภารกิจที่จะตกเก้าอี้ และมันจะแปลกอะไรในเมื่อนายทวารชาวไอร์แลนด์เหนือกำลังมีผลงานที่เลวร้าย โดยล่าสุดคุมทีมออกไปแพ้ฟอเรสทีมในแชมเปี้ยนชิพเละเทะไป สี่ต่อหนึ่ง ตกรอบ สี่ ถ้วย เอฟ เอ คัพอย่างน่าอับอาย รวมสามนัดก่อนหน้านี้ในทุกรายการบีรอตไม่อาจจะพาเดอะฟ็อกนะฮะคว้าชัยชนะได้เลย และนอกจากจะหมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์ถ้วยน็อกเอาท์ที่พวกเขาเป็นแชมป์เก่าแล้ว เลสเตอร์ก็ร่วงตกรอบ แปด ทีมฟุตบอลคาราบาวคัพไปแล้วเช่นเดียวกัน โดยพ่ายกับทางหงแดงจากการดวลลูกโทษตัดสินที่แอนฟิลด์อันรวมไปถึงการกระเด็นออกจากถ้วยยูโรปาลีกไปอีกใบ โดยหล่นไปเล่นในถ้วยยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแทนบวกลบคูณหารแล้วจึงสมควรแก่เวลาที่ทางเดอะฟ็อกจะมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ พาสโมสรทะยานไปข้างหน้าให้จงได้ เหนือกว่าในยุคของโรเจอร์ ซึ่งรับภาระคุมทีมเป็นปีที่สามแล้ว ณ เวลานี้ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool ไม่พลาดกล่าวชมเชยฝีเท้าของติโก้โชต้าหลังดาวเตะโปรตุเกสสกัดคนเดียวนะฮะสองลูกพาทีมเอาชนะเลสเตอร์ไปได้ สองต่อศูนย์ จากการลงเล่นในเกมทางภารกิจที่แอนฟิลด์วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีในการต่อกรกับทางเดอะฟ็อกเนี่ยหงแดงมีโอกาสสอยตาข่ายนับครั้งไม่ถ้วน แต่ไม่ผ่านการเซฟของแคชเปอร์ชไมเคิลที่ป้องกันประตูได้อย่างเหนียวหนึบ ยกเว้นโชต้าซึ่งระเบิดฟอร์มในการปราดเข้าหาจังหวะในการกระทุ้งประตูได้อย่างไร้กาจซึ่งเลสเตอร์เป็นทีมที่ดีเป็นอย่างมาก แต่ผมไม่คิดว่าพวกเขาได้ยิงประตูมากมายนัก ตอนนี้พวกเขามีโอกาสเราต้องตั้งรับ แต่เรานั้นมีโอกาสมากกว่า และเราสมควรชนะ แน่นอนว่ามันไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดของเรา แต่มันก็ดีพอที่จะทำให้เราชนะ ประตูที่สองของติโก้โชต้านั้นเยี่ยมมากเลยนะ ผมชอบมากเลย โชต้าเนี่ยเป็นอัจฉริยะต่อการหาตำแหน่งได้อย่างถูกต้อง ประตูแรกของเขาก็เช่นเดียวกัน ผมแฮปปี้กับเขาเป็นอย่างมาก เขายังหนุ่มยังแน่น เขาสร้างโอกาสให้กับเราได้เป็นอย่างมาก วูฟ เราคิดอยู่แล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่โดดเด่น แต่แน่นอนว่าเขาพัฒนาตนเองได้ ลุยดิอาร์ตซ้อมได้อย่างน่าประทับใจ เขามองดูเราและก็เรานั้นแสดงให้เขาเห็นถึงสถานการณ์ต่างๆมากมาย เขาโชว์ฟอร์มได้ดีมาก เขามีจังหวะที่โดดเด่นในครั้งนี้ ผมไม่คิดว่าแมนซิตี้ได้กลิ่นลมหายใจของเราในตอนนี้ แต่เรานั้นจะพยายามคว้าชัยชนะต่อไป นายใหญ่หงแดงได้ให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ